สวัสดีครับเราวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี รถแนว Touring Adventure ไซส์ใหญ่มานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ ที่เห็นในคลิปนี้เป็น Yamaha Super Tenere เอ็กซ์ ที หนึ่งพันสองร้อย แซด นะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ขนาดใหญ่นะนะ ลูกสูบแบบสองลูกสูบนะครับสองลูกสูบ สี่จังหวะนะครับ หัวแบบแบบ twin plug เนี่ยนะ เป็นสองหัวเทียนต่อหนึ่งลูกสูบนะครับ ก็เท่ากับมีหัวเทียนสี่หัว แต่ว่าลูกสูบมีสองหัว ประมาณนี้นะ <laughs> นะครับ ช่วงขนาด ซี ซี ของเขาจริงๆเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ก็ชื่อรุ่นมันก็ หนึ่งพันสองร้อย อยู่แล้วนะครับ เอ็กซ์ ที หนึ่งพันสองร้อย แซด นะครับ ก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดจุดห้า แรงม้า นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นิวตันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับทะเบียนสวยนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ทะเบียน หนึ่งกกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทะเบียนโคตรสวยอะ แล้วก็ยางใหม่หน้าหลังนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่หน้าหลังเลย ขนยางยังอยู่นะครับ แล้วก็ รถมาก็เดิมๆเนาะ มีใส่ของแต่งบ้างนิดหน่อย อย่างกันล้มตัวเนี้ย อันนี้ใส่เพิ่มมานะครับ ใส่ด้านใส่ใส่เพิ่มด้านชุดบนมานะครับ แต่ว่าชุดล่างตัวสปอตไลท์นี่มาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็ เครื่องยนต์ดีนะครับ รถสีเดิมนะ รถสีเดิม คันนี้รถสีเดิมทั้งคัน ไม่ไม่ได้ทำสีมานะครับ ไม่มีการทำสีไม่มีการเก็บสีปี๊บเปิ๊บเนี่ย ชุดข้างเนี่ย ปี๊บซ้ายขวาบนเนี่ยของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นระบบแมนนวลนะครับ หก สปีด คันนี้ขับเคลื่อนด้วย นี่ขับเคลื่อนด้วยเพลา นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดูแลเรื่องโซ่เรื่องอะไรนะ แล้วก็นุ่มเงียบนะครับ สบายเลยนะครับ รถที่ขับเคลื่อนด้วยเพลาเนี่ย มีข้อดีเยอะครับ มีข้อดีเยอะ นอกจากการไม่ต้องไปดูแลรักษามันมาก เปลี่ยนแค่น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเพลาแค่นั้นเองนะครับ นุ่มเงียบไม่ต้องมานั่งปรับตั้งระยะโซ่ ไม่ต้องมีเสียงโซ่น่ารำคาญ ไม่ต้องมานั่งหยอดน้ำมันนู่นนี่นั่นเนาะนะครับ ระบบเบรกแน่นอนเป็น เอ บี เอส นะครับ โช้คอัพหน้าแบบ upside down นะครับ นี่ เบรกนี่โคตรใหญ่อะ จานเบรกนี่แบบ สามร้อย สิบ มิลเลยนะ นี่ นะครับ มี traction control แล้วก็มีโหมดการขับขี่อยู่ สอง โหมดนะ เป็น Touring Mode กับ Sport Mode นะครับ ปรับที่สวิตช์ด้านขวานี้นะครับ นี่สภาพภายนอกภายรอบคันก่อนนะ สปอตไลท์นี่มีติดสปอตไลท์มาให้แล้วนะครับ ของ พี ไอ เอ เอ นะครับ นี่ ขนหน้ายางยังอยู่เต็มยางใหม่ สีสวยนะครับ ราคารถใหม่ตอนนั้นเนี่ยแพงมากๆนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เจ็ดแสนนะ บวกลบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในปีนั้นๆนะ แล้วก็ ความสูงนะครับ จากเบาะถึงพื้นนะ ประมาณสัก แปดร้อยห้าสิบ บวกลบนะ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ น้ำหนักเนี่ย รถเนี่ย รวมน้ำมันแล้วก็รวมของเหลวในรถแล้วเนี่ย อยู่ที่หก สองร้อยหกสิบ กิโลเลยนะ โคตรหนัก <laughs> โคตรหนักนะ ถามว่าหนักไหม ผมว่ามันหนักนะ สองร้อยหกสิบ กิโล แต่เข้าใจว่าว่ารถ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนี่ย มันเบาก็คงจะไม่ใช่อะนะ ขับทางไกล adventure ลุยป่าลุยเขาเนี่ย โคตรดี ในราคาไม่ถึง สองแสน บาท เดี๋ยวผมดูให้ดูราคาท้ายท้ายคลิปอีกทีนึงเนาะ <laughs> นี่ก็ความจุถังน้ำมันนะ ยี่สิบสาม ลิตรเลยนะครับ นี่มี traction control มีอะไรหมดแล้วนะครับ โช้คหลังปรับ rebound ได้นะครับ ปรับอ่อนปรับแข็งได้นะครับ นี่ สภาพสวยนะ รถไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ มีกันล้มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ราคานะ ผมเปิดขายนะ คันนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมมีบิลให้ดู แต่พอดีบิลอยู่กับเล่มทะเบียนที่อยู่ที่ร้าน ไม่ได้เตรียมมาโทษทีนะครับ แต่มีบิลให้ดูว่ารถคันนี้ service นะครับ จากศูนย์ยามาฮ่ามานะ เปลี่ยนจานเบรกมาด้วยนะ เปลี่ยนจานเบรกหน้ามาด้วยนะ เพราะว่ารถมัน ห้าหมื่น โลแล้วเนาะ นี่จานเบรกก็ใหม่ๆอยู่นะครับ ก็รถ service มาตามบิลที่ผมเห็นเนี่ย ประมาณรวมยางแล้วเนี่ย สี่หมื่น บาทนะ มีใบเสร็จให้ดูทุกใบเลย แม้กระทั่งใบเสร็จเปลี่ยนยางนะครับ เพราะฉะนั้นรถ service ใหญ่มาแล้ว ทำมา สี่หมื่น บาท ราคาเนี่ยผมขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสน ทอนพัน ทอนให้พันหนึ่งกลับบ้านแล้วกัน <laughs> นะครับ ใครว่าถูกว่าแพงก็ว่ากันแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าหารถ adventure ตัวบิ๊กพี่บิ๊กเนี่ย ขับอยู่เนี่ย คันนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโคตรถูกอะ <laughs> นะครับ สนใจงั้นติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ กุญแจรถเนี่ยก็มี มี มีหลายดอกนะ มีสามดอกเลย เนื่องจากที่ว่ามันเป็นไม่ได้มีชิปอะไรนะ กุญแจก็จะเปิดแบบ นี่ กุญแจดอกเดียว เปิดปี๊เปิดกล่องอะไรได้หมดเลย อันนี้ใส่โฟมไว้กันกระแทกเวลาวางของอะเนาะ กล่องสวยนะครับ กล่องทุกใบเนี่ย สภาพสวยเลย มีมือเดียวก็ปิดยาก ปิดยากนะครับ ก็เปิด เปิดได้หมด เปิดได้หมด เอ้ย รู้สึกว่าบินอยู่นี่ป่ะ ก่อนนะ โอเค มันมีเอกสารอยู่นี่แต่บิลน่าจะอยู่ที่ร้านอ๋ออันนี้มีแค่สำเนาเนาะ แล้วก็มี คู่มือการใช้งานนะ ประมาณนี้ แต่ว่าเล่มทะเบียนกับ เล่มทะเบียนกับ บิลต่างๆอยู่ที่ร้านเนาะ ก็ไม่มีอะไรรถพวกนี้กล่องพวกนี้ถอดออกได้เลยนะก็เวลาเสียบลงไปก็บิดซ้ายปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเด้งออกมา ตัวข้างหลังแล้วก็ยกนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายแข็งแรงนะครับแล้วก็ข้อดีของกล่องกล่องที่มันติดมากับรถกล่องแท้เนี่ยคือ มันไม่ดังเวลาวิ่งเห็นไหม เนี่ยมันไม่ดัง มันค่อนข้างจุดยึดค่อนข้างแน่นหนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดังเหมือนกับกล่องที่ไปใส่เสริมเอานะครับสียังสวยนะครับสีน้ำเงินแบบ สวยงามนะครับสติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่ครบเลยรถคันนี้ออกศูนย์นะครับออกศูนย์ Yamaha Thailand นั่นเองเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็ service ศูนย์ Yamaha ได้เลยเหมือนกับที่เจ้าของเก่าเขา service ที่ศูนย์ Yamaha มานะครับคุณได้ทะเบียนเลขสวยเนี่ยถ้าเป็นกรุงเทพนะ เฉพาะป้ายนี้ราคาเกินรถแล้ว <laughs> คือถ้ามันเป็นหนึ่งกกกรุงเทพมหานครหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย ราคามันเกินรถคันนี้แน่นอน แต่คันนี้โคตรคุ้มนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยรถ service ศูนย์มาแล้วมีใบเสร็จมาให้ service ชุดใหญ่มาแล้วนะครับทำมาเกือบ สี่หมื่น บาทนะครับยางก็ใหม่ เพราะฉะนั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีครับ